แวะปิดท้ายเลยแล้วกันนะคะ เรามาพบกับหนุ่มรอ
<laughs>
ปริญนั่นเอง
ครับ
โอ้โห วันนี้คอนเซปต์เขานีออน ตัวเองนีออนมากอ่ะ
ครับผมสะท้อนแสงครับวันนี้เดินคู่กับไอ้เคนมันครับผม
คุณเคนแล้วกันคุณเคน
ครับคุณเคนคุณเคนครับ
ค่ะ ถามตรงๆ ในชีวิตเคยใส่อะไรที่มันนีออนขนาดนี้ไหมคะ
<laughs> ก็เป็นครั้งแรกแหละที่ที่ที่ใส่แบบสีแบบแจ่มขนาดนี้ก็ปกติเป็นคนแบบแต่งตัวแบบเออ
เสื้อยืด
เสื้อยืดธรรมดาสีขาวเออครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้าถามว่าส่วนไหนในร่างกายที่เด้งที่สุดตอนนี้คะ
ตอนนี้นะครับ เด้งที่สุดน่าจะเป็นหน้ามั้ง <laughs> กลมเหนียวลูกชิ้น
ว่าลูกเป็นลูกชิ้นก็อยากกินอยู่
แน่
ค่ะ วันนี้เตรียมปีที่แล้วจำได้ตัวเองเดินแล้วแบบ
<laughs> เดินแล้วก็
อ่า
แล้วก็
ปีนี้มีอะไรมาฝากไหมคะ
นั่นแหละสิครับเป็นการกดดันตัวเองเหมือนกันนะเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเดินไปแล้วก็เต้นไปด้วย
อ่า
ใช่ไหมปีนี้ก็เนี่ยกำลังคิดอยู่ว่าเราจะทำท่าอะไรดีเดี๋ยวปรึกษาเคนดูอีกทีครับ
นะคะเขาเอาใจช่วยนะคะ
ครับ
ปิดท้ายจริงๆค่ะ ถ้าซูต้องประชันแคทวอล์กกับหนึ่งซุปตาเนี่ย หมาก ปริญอยากเดินกับใครคะ
อยากเดินกับใครเหรอ เดินกับใครดีอ่ะ
ติ๊กตอกติ๊กตอก
อ่าเอาเป็นอ่าพี่ติ๊กเจษฎาพรแล้วกันครับ
พี่ติ๊กไม่กลัวตายเลยใช่ไหมคะ
ไม่ก็อยากอยากจะลองดูลองดูครับครับก็ชื่นชอบผลงานพี่เขาแล้วก็เห็นว่าพี่เขาเนี่ยเอ่อหล่อดีแล้วก็มี character ดีครับก็เลยอยากจะลองประชันดู
ค่ะแต่เดี๋ยวตามติดไปดูบนแคทวอล์กเนาะ
ครับผมเดี๋ยวคอยดูกันครับ
ค่ะแต่ขอถามข่าวนิดนึง ได้ข่าวว่าจะมีงานพรีเซนเตอร์กับพี่แพนเค้กค่ะได้ยินแว่วๆมา
งานพรีเซนเตอร์กับพี่แพนเค้กก็อาจจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยัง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 ไม่ confirm เดี๋ยวเดี๋ยวรอลุ้นกันอีกที
ค่ะใช่ไอศครีมที่เคยร่วมงาน
ไอศครีมนั้นเป็นร่วมงานกันในโปรเจกต์เล็กๆของทางวอลเขาครับผม
โปรเจกต์ ค่ะรู้สึกไงคะถ้าได้ถ้าได้ร่วมงานกับพี่แพนเค้กจริง
ดีใจดีใจก็เออก็พี่แพนเค้กก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ที่ที่ชื่นชอบแล้วก็ปลื้มในผลงานของเขาตั้งนานมาแล้วครับผมก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับ ดาราซูเปอร์สตาร์นะครับผม
น่ารัก แต่ก็เห็นงานนั้นตัวเองหน้าบริ้งเลยอะ
<laughs> ชอบชอบชอบแหม
แต่ตอนนี้เราปล่อยนายแบบก่อนนะคะ สู้เขานะคะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
เจอกันเวทีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีปรินค่ะนี่ก่อน
สวัสดีครับ
พาครอบครัวมานะคะ มีน้องชายสองหน่อนะคะ ซึ่งก็บอกว่าหน่อแรกหน่อหน่องนี่โหไม่ต้องห่วงแล้ว เพราะว่าเขานี่แบบว่าเรียกว่าชิน
ใช่แล้ว
โปรแล้วงานละครก็เล่นมาแล้วเรียบร้อยเดินแบบก็เดินบ่อยถ่ายแบบก็ถ่ายบ่อย
ใช่ แต่น่าห่วงน้องพัดถึงจะเป็นแบบว่าเล่นละครละครเล่นมิวสิกวิดีโอมาแต่ว่ามันก็ยังแบบเหมือนไม่ชินปะ
อืม ค่ะ
ใช่นะคะแล้วว่าหูเจอคนเยอะๆกรี๊ดอีกเออ
ใช่โอ้โหประหม่ากันใหญ่เลยเมื่อกี้เดินก็เห็นแล้วว่าน้องหน่องแบบเอ้ยน้องพัดแบบโอ
เขินอยู่
เออคือสั่น
พี่ว่าบ้านนี้น่าจะสลับกันนะหน่องอ่ะคนกลางเป็นพี่พี่บอยเป็นน้องแล้วก็หน่องอ่ะเอ้แล้วก็น้องน้องพัดอ่ะสุดท้าย
น้องพัด นะคะ
ๆเออ
เพราะตัวเขาใหญ่สุดในบ้านเนี่ย
ซน
ฮะ
ซน
เหรอ
หน่องซนนะตาย
เออ alert แบบสุดๆอ่ะ
อืม
เออ
นะคะรวมทั้งจัดไปให้อีกนะคะกับสองหนุ่มก็คือนะคะพอสกับเคนภูมิภูมิ
อืม
นะคะก็ยากนักที่จะเห็นอีกเหมือนกัน
ใช่แต่ก็มารวมกันนะคะสองช่อง
อืมนะคะแต่ว่าโอ้โหนะพี่แจ็คเรานี่ต้องบอกว่าบุกหลังเวทีเรียกว่าคุกวงในกันเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีปรินค่ะนี่ก่อน
สวัสดีครับ
<laughs> นั่งเรียบร้อยมากเลย
อ้าวเหรอครับ
ค่ะชุดนีออนเนาะวันนี้
นีออนครับผมวันนี้อ่าก็เขินๆอยู่นะไฟไฟเดี๋ยวเจอไฟข้างในก็นีออนอีก
ค่ะ
ก็น่าจะน่าจะ bling bling อ่ะวันเนี้ย
พูดถึงตัวเองตอนช่วงนี้มีแก้มนะ
ครับ
แก้มเจ้าได้เจ้าได้แต่ใดมา
แก้ม <laughs> ก็ก็ช่วงนี้
แต่เห็นถ่ายละครตลอดเลยนะนี่
ใช่ใช่ใช่ก็ก็ได้กินอาหารในกองในกองวิเจตเลี้ยงดีไปหน่อยครับผม
นวีมานั่งคุยด้วยก็ได้นะคะถามถามแต่เรื่องผลงานนะวี
มาผลงาน
เออ
คุณนั่งตรงนี้ดินั่งตรงนี้ดีแล้ว
มันมองไม่เห็น นวีเราจะคุยยังไงอ่ะ
ก็เนี่ย
เออ
อ่า
คือสองคนนี้ได้เจอกันบ้างไหมคะ
ครับ ก็เจอกันตามงานบ้างครับผม
เป็นไงบ้างพี่บอย
ครับเหมือนเดิมยังเป็นยังยังเป็นบุคลิกกวนๆเหมือนเดิม
ค่ะได้ติดตามนาวีไหมคะ
ฮะ บ้าเหรอได้เขาถามไปแล้วก็ติดตามอยู่ติดตามอยู่
อ๋อพร อ๋อ
ติดตามอยู่แต่แต่ได้ข่าวมีแต่คนชมน้องนะ
อืม
เออน้องอันดา
คน
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณ
เมื่อไหร่จะมีโปรเจกต์ร่วมกันอีกคะคุณ
โอ้ยไม่รู้เลยเนาะ
เออนะ
ก็อยากอยากอยู่อยากอยู่ครับคิดถึงอยู่
ขึ้นคอนเสิร์ตไหม
เออ
คอนเสิร์ตไหม
คอนเสิร์ตอะไรฮะ อยากอยู่อยากอยู่
อ่า
ตอนนี้ตอนนี้กำลังคิดว่าจะมีเมียคนเดียวกัน
คนไหนดี
ชื่อจักรีนอะไรเนี่ยเออใช่
ก็เรียน
พี่บอยพูดพี่บอยก็
ไปแล้วผมปล่อยคุณสัมภาษณ์กันดีกว่าไปกันบ๊ายบายครับ
แต่พี่บอยไม่มีแฟนสักทีเป็นห่วงไหมคะแบบพี่เขาก็อายุเยอะ
บ้าผมก็ไม่มี
อ๋อเออแต่พี่ปรินยังมีข่าว
เออ เราคลองหนุ่มโสดมาอยู่
ใช่ช่วงนี้ผมลดลาเลิกครับผม
เพราะว่า
ทำงานฮะทำงานเหนื่อยมากเลย เลี้ยงน้อง
เลี้ยงน้องน้องวันใหม่
ใช่ครับ
ค่ะได้เจอน้องวันใหม่บ้างไหมคะ
ยังไม่เจอยังไม่เจอ
เหมือนกับไม่ได้ไม่ค่อยพาไปไหนอยู่บ้านอะไรเงี้ย
เออค่ะจะมีโปรเจกต์โกอินเตอร์ไหมคะคู่เนี้ย
โตไม่รู้ผมไม่มีของคุณหมากมีไหมครับผม
ไม่รู้เหมือนกันครับแต่หวังว่าก็อยากจะมีครับ
ค่ะไปจีนหรือเพื่อนบ้านเรา
นะ เออก็อยากจะไปอยากไปอยากไปทุกประเทศนะครับผม
แต่สองคนนี้แฟนคลับชาวจีนเยอะมากนะจริง
อ๋อจริงเหรอรู้ได้ไงครับ
ๆในอินสตาแกรมไหมคะก็จะมีคนภาษาจีนโพสต์มาด่าเขาตลอดเลย
อืม
เขาอ่านไม่ออกรู้รู้แต่ด่า
อื
ค่ะรู้สึกไงบ้างคะที่คนชื่นชอบ
ม ก็ดีใจครับเพราะว่าความจริงแล้วคือละครไทยนี่ไปฉายที่จีนด้วยอะไรเงี้ยก็จะมีแฟนชาวจีนบ้างก็ดีใจครับผม
จีนเขาชอบอย่างนี้เนาะหนวดหนวด
อ๋อเหรอไม่รู้เหมือนกันครับ
ปรินล่ะคะดีใจไหมคะชาวจีน
ดีใจดีใจก็ดีใจที่ ละครของประเทศไทยนะก็ได้ได้ไปไปฉายที่นู่นครับผมก็ดีใจที่มีคนมีคนจีนชื่นชอบแล้วก็ดูผลงานพวกเรานะฮะ
ต้นรักริมรั้วเป็นไงคะฟินฟินสู้พรพรหมไหม
ฟิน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 แน่นอนฟินแน่นอนสำหรับแฟนคลับทุกๆคนของชาว เอ็ม เค นะครับฟินแน่นอน
มี เอ็ม เคพี่บอยมีอะไร
คนเล่นยังฟินเลยอ่ะ
พี่บอยมีไหมคะจิ้น
ผมเหรอ
บี เอ็ม บี
ผมเหรอ
มากกี้บอย
อ่ารอ เอ็ม บี ครับปีนี้ได้ชมแน่นอน
จริงเหรอเรื่องอะไร
ปลายปลายปีถ้าเกิดถ่ายทันนะครับ
อ๋อ
นะ
กลับมาแล้วเนาะ เอ็ม บี
ผมจะเปิดครับ เอ็ม บี ก็ประมาณ ปลายเดือนนี้ครับเปิดครับในส่วนในส่วนขวัญ
จริงๆต้องเรียก บี เอ็ม นะ
บี เอ็ม ก็ได้ครับ
ค่ะ
ถ้าเห็นเขา เอ็ม เค ผมก็ เอ็ม บี บ้าง
เอ็ม บี
ฮะ
สู้
เอ็ม บี เค
<laughs> หมกอ่ะก็ฝากเชียร์ทั้งคู่นะคะรักทั้งคู่นะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่ว่าจะแซวอะไรเขาแซวเลยค่ะ